สวัสดียามบ่ายนะครับผมวันนี้ออกมาเที่ยวกันคลองใหญ่นะครับผม นี่ครับผมคลองใหญ่ นี่ก็ฝูงนกมันบินเต็มเลยนะครับผม บินเยอะมากเลยครับผม เต็มท้องฟ้าเลยครับผมเต็มเลย มันชุมนุมอะไรกันเนาะ นู่นนะครับผมฝูงใหญ่มาก เยอะเลยครับผม เยอะมาก <coughs> มีแต่นกครับผม นี่แยกฝูงนะครับผม แยกฝูงกันแล้วโอ้เดินบินเล่นนะผม เต็มท้องฟ้าเลยครับผม นกเยอะมาก แดดก็เยอะ โอ้ฝูงนู้นแยกไปทางนู้นนะครับผมทางนี้มา เต็มเลยครับผม เยอะมาก โอ้แล้วส่องโดนตะวันหน่อยจะเห็นนกไหม เยอะมากเลยครับผมนก ฝูงใหญ่ บินเล่นลมบนท้องฟ้า แดดอ่อนๆครับผม เยอะมาก <coughs> เต็มท้องฟ้าเลยนกอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเห็นไม่ชัด มีฝูงหนึ่งไปทางนู้นนะผมฝูงนู้นบินเล่นอยู่ อันนี้มาบินเล่นทางคลองใหญ่นะครับผม เยอะมาก มีแต่นกฝูงนก ฝูงนกเต็มเลย นกอะไรเนาะเหมือนนกคล้ายๆเหมือนนกกระยางแต่มันไม่ใช่นกกระยางนะนกเขาเรียกนกอะไร แต่แต้แวดก็ไม่ใช่นะมั้ง เหมือนกับแต่แต้แวดแต่ก็ไม่ใช่ครับผม เยอะมากฝูงใหญ่ โอ้เริ่มเลยครับผมบินเล่น ใหญ่มาก นก เต็มท้องฟ้า เยอะมาก ไปแล้วครับผมแยกกลุ่มแล้วครับผม แยกไปแล้ว ไป แต่คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับผม